สวัสดีครับผู้ชมผู้ติดตามนะครับทางช่อง YouTube ผมอาจารย์ทวีลายมือคือแผนที่นะครับก็เช่นเคยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปเรื่องของ ลายมือแบบ M Lucky นะครับคลิปก่อนนะครับที่เราทำไปก็คือ เป็น M Lucky ที่มีความสำเร็จนะครับเป็น เส้น M Lucky ที่ดีนะครับทีนี้มาดูที่ว่า M Lucky ที่ไม่ดีเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับฉะนั้นการแยกมืออะไรนะครับผมพูดไปถึงคลิปต้นๆแล้วนะครับคลิปก่อนนะครับอันนี้ไม่พูดถึงนะครับต่อมานะครับ M Lucky ที่ดีคืออะไรแล้วก็ M Lucky ที่ไม่ดีคืออะไรนะครับ M Lucky คลิปก่อนนั่นคือ M Lucky ที่ดีนะครับโอเคนะครับไปดูที่ลายมือได้เลยนะครับ เครื่องหมาย M Lucky นะครับอ่าอ่าอธิบายเหมือนต้นๆนี่แหละนะครับคือเครื่องหมายตัวเลขที่เป็นตัว M นะครับ M แบบนี้นะนี่คือเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละนะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยลายมือมันจะไปลักษณะแบบนี้อ่ามันเป็น M Lucky แนวนอนนะครับเป็นแบบนี้นะนะครับฉะนั้นลายมือเนี่ยนะครับจะหาเป็นตัว M แบบตั้งๆเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับก็คงเป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นนะครับเครื่องหมาย M Lucky ก็คืออ่าทีนี้ดูนะครับอธิบายเพื่อเพื่อบางทีบางท่านเนี่ยดูคลิปนี้ก่อนอ่าบางทีก็เลือกดูคลิปที่สองก่อนคลิปที่หนึ่งอ่าจะดูแบบนี้ก่อนนะครับนี่คือเส้นชีวิตนะครับอาจจะขีดไม่สุดนะครับต่อมานะครับอ่า M Lucky มันจะมีเส้นที่ เส้นสมองเส้นแบบนี้นะครับบวกด้วย เส้นจิตใจที่ขึ้นไปแนวนี้ อันนี้ เหมือนเมื่อตัวอย่างเนี่ยนะครับยกตัวอย่างนะครับบางทีขึ้นแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จะมีเส้นวาสนาเขาเรียกว่า ในส่วน M Lucky เนี่ยที่ดีมันจะเป็นแบบนี้อ่าทีนี้เผื่อได้ตัดไปเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็น M Lucky สังเกตนะครับ M ยังไงอ้าวนี่คือหัวตัว M โค้งลงมามาตรงนี้ไปตรงนี้นี่คือเครื่องหมาย M Lucky นะครับมันเป็นตัวเลขอ่าดูนะนะครับจะให้ดูทวนเส้นเส้นนะครับอ่าดูนะ อ่ามันมาแบบนี้พาดเข้ามานี่ แล้วก็โค้งมานี่ ขึ้นไปนี่ แล้วก็หักลงไปแบบนี้นี่คือตัว M Lucky นั่นเองนะครับนี่คือเครื่องหมายที่สำเร็จอ่าก็พูดไปแล้วนะครับมีเครื่องหมาย Victory ตัวนี้เสริมที่วาสนาด้วยนะครับเกิดแบบนี้เรียกว่า M Lucky ที่ดี ต่อมานะครับทีนี้นะครับ M Lucky ที่ไม่ดีล่ะนะครับทีนี้ดูยังไงนะครับ M Lucky ที่ไม่ดีก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้อ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนภาพนิดนึงนะนะครับ M Lucky ที่ไม่ดีทำไมถึงมี M Lucky แต่มันไม่สำเร็จหรือทำไมถึงไม่ค่อยดีเพราะนะครับเส้นชีวิตอันดับแรกนะครับเส้นนี้มีความสำคัญนะครับ เส้นนี้บ่งบอกถึงเรื่องของมันสั้นนะครับแบบนี้บางทีบางท่านเนี่ยนะครับเส้นชีวิตสั้นแบบนี้เขาว่าใจร้อน จะทำอะไรก็ตามมันใจร้อนนะครับหรือว่าเส้นชีวิตแตกแบบนี้นะครับนี่นะครับหนึ่งจุดนะ ต่อมานะครับทีนี้เส้นบางบางแรกนะครับจะหลายเหตุผลนะครับตรงนี้ถือว่าหนึ่งบางทีเส้นตรงนี้มันไม่เกาะกันก็ได้นะครับนี่เส้นสมองนี่ต้นเส้นสมองขึ้นแบบนี้ สมมตินะนะครับขึ้นแบบนี้อ่าสมมติว่าขึ้นแบบแค่นี้ นะครับหยุดอยู่แค่นี้ก็ได้นะครับแล้วเส้นจิตใจก็บางทีก็ขาดด้วยนะครับถึงจะไปต่อกันก็จริง อ่าแบบนี้ขึ้น แต่กลายเป็นว่ามีเส้นวาสนาเนี่ยนะครับอ่าตรงนี้เขียนจากบนลงล่างเลยกันนะครับอ่าตรงนี้เห็นไหมครับทีนี้มันกลายเป็นว่าเหมือน M เป็น M Lucky ที่รั่วเห็นไหมครับตรงนี้ตัว M ตัวนี้มันไม่ต่อนะครับแต่มันรูปเหมือนเป็นตัว M นะครับตัวนี้บางทีเอาเราก็มีนี่ทำไมไม่รวยทำไมไม่มีปัญหานะครับนี่แบบนี้กลายเป็นว่าอยู่ที่ตัวเราด้วยเห็นไหมครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันไม่ต่อเนี่ยนะครับความเชื่อมั่นตัวเองสูงใจร้อนความเชื่อมั่นตัวเองสูง แต่ก็ยังดีที่มีเส้น ลูกค้าหรือนะครับอันนี้นะครับไอ้คนในครอบครัวนะครับในส่วนนี้นะหรือธุรกิจส่วนตัวของเราตัวนี้ก็ยังพอไปได้มีลูกค้าสนับสนุนแต่โดยรวมแล้วนะครับมันก็เลยไม่ค่อยจะได้เต็มนะครับแบบนี้ถือว่ามันมีปัญหาได้ง่าย หรือต่อมานะครับไปดูอีกตอนอันนึงนะครับอีกเส้นหนึ่ง ขอลบเส้นนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้ M Lucky ที่นะครับส่วนมากที่เป็นตัว M จริงนะครับแต่ว่ามันไม่สำเร็จนะครับอันดับแรกก็คือเหตุผลแรกก็เหมือนเดิมแล้วครับ มีเส้นใจร้อนอยู่นะครับแบบนี้มีเส้นใจร้อนอยู่ บางทีเป็นเส้นใจร้อนแบบนี้เป็นเส้นใจร้อนอยู่หนึ่ง ที่สำคัญนะครับทีนี้มันอยู่ที่เส้นนี้ สังเกตนะครับทิศทางเส้นนี้มันจะไม่ไปเหมือนกันนะบางทีมันจะออกแนวนี้มานี้แล้วก็ตวัดไปแบบนี้หรือเส้นนี้อาจจะ อาอาจจะสั้นนะใช้คำว่าสั้นนะนะครับ นะทีนี้อาจจะสั้นให้รู้ว่าเส้นนี้สั้นแล้วกันนะครับเส้นนี้อาจจะไม่ยาวเหมือนที่ผมขีดนะครับจะเป็นอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีแล้วกันนะครับเส้นนี้อาจจะขึ้นจากตรงนี้ก็จริง หยุดอยู่แค่นี้ อ่ะหยุดอยู่แค่นี้นะนะครับต่อมาเส้นจิตใจก็เช่นกันนะครับหยุดอยู่แค่นี้ หยุดอยู่แค่นี้นะหยุดเนี่ยอยู่แบบนี้แล้วต่อมาถึงจะมีเส้นวาสนานะครับเส้นวาสนาคือเส้นด้านบนเนี่ยนะครับมาตัด เห็นไหมครับทำมุมเป็นตัว M นะครับแบบนี้เขาทำมุมเป็นตัว M อ่าตัวนี้สมมติมันชนกัน อ่ะตัวต่อกันแล้วกันนะครับแบบนี้ ฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยนะครับตรงนี้ทำไมมันไม่สำเร็จเพราะหนึ่งเราใจร้อนนะครับแล้วเส้นหยุดอยู่แค่นี้เห็นไหมครับหยุดอยู่แค่นี้หยุดอยู่แค่นี้ก็เป็น M Lucky ที่ไม่ค่อยได้คุณภาพนะครับเพราะเราเป็นคนตัดสินใจค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแบบนี้มันทำให้เราพลาดได้นะครับฉะนั้นแล้วเส้นที่มาสนับสนุนตัวนี้กลายเป็นว่า ถ้าเกิดเราพลาดเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆก็ยังดีละนะครับเพราะอย่างนี้ถือว่าเป็นเส้นวาสนาไงครับแบบนี้ก็แล้วมีการสนับสนุนก็คือ ถ้าเกิดเราพลาดแล้วเป็นหนี้ ก็ยังดีที่มีเส้นที่คอยสนับสนุนเขาเรียกว่าถ้าเป็นหนี้แล้วก็ยังหันซ้ายหันขวาได้นั่นเองก็คือพึ่งคนอื่นได้นะครับอาจจะมีการกู้อุปกรณ์อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วทีนี้ที่สำคัญมันจะมีเส้นนี้ต่อเห็นไหมครับเส้นที่พูดเมื่อกี้มันจะเป็นเส้น victory แต่ทีนี้เส้นมันจะตัดแนวนี้นะครับทีนี้นะครับแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้ต่อให้มี M Lucky ขนาดไหนก็ตามนะครับแบบนี้ถือว่าเป็น M Lucky ที่ ไม่ได้คุณภาพนั่นเองนะครับแบบนี้ถือว่าเป็น เอ็ม Lucky ที่ไม่ได้คุณภาพทำแล้วนะครับมีโอกาสที่จะล้มมีโอกาสที่จะติดหนี้สินถึงจะมีเรื่องของ เอ็ม Lucky นั่นเองนะครับบางทีอาจจะว่าเอาคำถามเอ้ามี เอ็ม Lucky เอ็ม Lucky แล้วทำไมมันไม่รวยมีทำไมถึงมีปัญหาเพราะมันมีเส้นตัดเส้นตัดเกิดเกิดอุปสรรคนะครับเส้นตัดก่อนที่มันจะตัดเนี่ยบางทีมันก็มีเหตุด้วยนะครับว่าเกิดจากเรานะครับจากตัวเราใจร้อนตัดสินใจเร็วอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับฉะนั้นการลงทุนมีความสำคัญนะการที่จะใช้ เอ็ม Lucky ให้ถูกฉะนั้นมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดในมือซ้ายก็กลายเป็นว่านะครับบางทีบริวารเราเองลูกหลานเราเองนะครับทำให้เราเสียหายหรือธุรกิจที่เราทำนะครับมันไม่ถูกจังหวะนั่นเองนะครับก็คือไปทำช่วงที่มันไม่ดีฉะนั้นเมื่อมันมีตัดขนาดนี้เลยไหมมันไม่ขนาดนี้หรอกครับผมพูดเผื่อไว้เฉยนะจริงๆเส้นสองเส้นนี้ก็กระอักแล้วนะครับแค่นี้ก็ถือว่าแย่แล้วนั่นเองนะครับผมไม่ตัดทั้งหมดนะครับแต่บางทีบางท่านถ้าเกิดมีเรื่องของการสลับด้วยการดีด้วยก็ยังดีนะครับมีเรื่องของการสลับด้วยการดีบ้างนะครับแบบนี้ สลับขึ้นสลับลงแบบนี้ก็ยังดีกลายเป็นว่าแบบนี้ก็ถือว่ายังพอไปได้อยู่แต่สำคัญก็คือต้องระวังเรื่องของเส้นสมองตัวเองด้วยนะครับเส้นสมองก็เรียกระวังเรื่องของความคิดตัวเองนะเขาเรียกว่าเชื่อคนง่ายตัดสินใจเร็วใจร้อนอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นทุกอย่างจะดีได้นะครับ เอ็ม Lucky ที่ดีต้องมีคุณภาพที่นะครับมีเส้นความอดทนสูงนะครับแบบนี้อดทนอดกลั้นก็คือไม่ใจร้อนจุดเกินไปแล้วมีเส้นว่าเส้นสมองที่นะครับโค้งลงมาแนวนี้นะครับมีความฉลาดแล้วก็เขาเรียกว่ามีความรอบคอบต่อมาก็คือมีเส้นจิตใจที่ไม่เอาใจใจตนเองนะครับแบบนี้มันหยุดอยู่แบบนี้เพราะเอาใจใจตัวเองเชื่อมั่นตัวเองแต่ถ้าเกิดเส้นว่าจิตใจที่มันพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับก็กลายเป็นว่ามันจะสำเร็จได้จากตัวเราด้วยนะครับนะครับทุกอย่างนะครับถือว่านะ จะสำเร็จหรือดีหรือไม่ดีเนี่ยนะอยู่ที่ตัวเองนะอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเออ นะสำคัญนะฉะนั้นนะครับก็พูดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของมือซ้ายมือขวานะครับฉะนั้นถ้าตัดในมือขวานะครับแล้วมีเส้นแบบนี้นะครับสมมติว่ามือนี้เป็นมือขวาแล้วเครื่องหมายเป็นแบบนี้ก็ถือว่าให้ระวังเรื่องของการส่งออกเรื่องของลูกค้าหรือเรื่องของการทำงานผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมันจะเกี่ยวเรื่องของแบบนี้นะครับมือขวาส่วนมือซ้ายเกี่ยวเรื่องของธุรกิจตัวเราเองนะครับหรือ คนในครอบครัวก็ได้นะครับเส้นแบบนี้ก็คือว่าเป็นเส้นตัดนะครับเขาเรียกว่า เอ็ม Lucky ที่ไม่รวยนั่นเองนะครับมีได้แต่เอาตัวรอดได้แต่มันไม่ค่อยรวยฉะนั้น ก็เลยเอาไปผสมผสานกันดูนะครับระหว่าง เอ็ม Lucky อ่ะ แรกกับ เอ็ม Lucky ที่สองนะครับฉะนั้นอยากให้เป็น เอ็ม Lucky ที่แรกและที่สองแต่ถ้าเกิดทุกคนนะครับที่มาที่นี่นะครับบางทีนะครับเขาเห็นขับรถเบนซ์ขับรถ บี เอ็ม กันมาบางทีบางท่านนี่ก็ไม่เห็นมี เอ็ม Lucky นะนะครับแต่เขามีเส้นแบบนี้นะครับพูดเผื่อไว้นิดหนึ่งนะนะครับเขาไม่มี เอ็ม Lucky เขาไม่มีผู้สนับสนุน แต่เขาเอาตัวรอดได้นะครับทำไมเขาถึงรวยทั้งทั้งที่ลายมือเขาไม่มี เอ็ม Lucky เดี๋ยวนะครับเพราะเส้นของเขานะครับมันมีเส้นที่แตก victory จุดใดก็ได้นะครับแบบนี้เขาเรียกว่าแตก victory นะครับแตกตรงนี้ก็ได้นะครับถึงจะไม่มีเส้นวาสนาจากผู้สนับสนุนแต่มันเกิดจากตัวเองนะครับขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือตีคู่ไปแบบนี้เขาเรียกว่าทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันเกิดสำเร็จจากเส้นชีวิตแบบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมี เอ็ม Lucky นะครับฉะนั้นเดี๋ยวคนที่ไม่มี เอ็ม Lucky บอกโอ้ยตายนะครับมันไม่ไม่ใช่ว่ามันจะ ดีเสมอไปนะครับฉะนั้นมันดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับถ้าเกิดเราจะไปดูแค่องค์ประกอบเดียวเนี่ยแบบนี้รวยเห็นไหมครับไม่มีไม่ใช่ เอ็ม Lucky ด้วยซ้ำแบบนี้รวยแต่เส้นวาสนาเขาเรียกว่าเส้นวาสนาพวกนี้มันเกิดจากตัวเองไงนะครับเนี่ยนะครับฉะนั้นเกิดที่มือซ้ายบ่งบอกเรื่องของความสำเร็จจากตัวเองและครอบครัวเป็นธุรกิจครอบครัว ต่อมาเกิดที่มือขวาด้วยนะครับก็ถือว่าเรื่องของการติดต่อระหว่างแดนไกลก็ว่าติดต่อระหว่างประเทศหรือติดต่อระหว่าง สมมติว่าคุณทำธุรกิจที่นครศรีธรรมราชนะครับคุณติดต่อระหว่างเชียงใหม่ขอนแก่นอย่างนี้ก็ได้นะครับสมมตินะนะครับแล้วแต่ภาคแบบนี้ก็ถือว่าสำเร็จได้นั่นเองอยู่ที่ว่าตัวทำนะครับย้ำว่าอยู่ที่ตัวทำเท่านั้นนะครับแต่ที่สำคัญอ่าแล้วที่พิสูจน์ได้นะครับที่จะไม่มี เอ็ม Lucky หรือไม่ เอ็ม Lucky ก็ตามที่พิสูจน์ได้ก็คือเครื่องหมายโชคดีที่เป็น Victory นั่นเองนะครับถ้าตัดแบบนี้นะครับเราจะดูพิจารณาส่วนที่มันเป็น Victory แบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะเนี่ยนะครับเห็นนะนะครับตัวนี้ถือว่าเป็น Victory เครื่องหมายแห่งความสำเร็จนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าเทียบเรื่องของ เอ็ม Lucky นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น เอ็ม Lucky ที่ นานๆจะมีเส้นขึ้นนะครับจะมี Victory อันนี้ก็ถือว่าไม่ถือว่าได้ได้คุณภาพแต่ถ้าเส้นที่มีคุณภาพให้พิจารณาเรื่องของตัว Victory ยิ่งถี่ยิ่งดีนะครับอ่าเพราะหนึ่งมิลลิเมตรต่อปีถ้าเกิดห่างกันสองมิลก็เท่ากับว่าโชคดีสองปีถึงเกิดครั้งหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับก็คงเข้าใจนะนะครับในส่วน เอ็ม Lucky ที่ดีและไม่ดีนะครับฉะนั้นสรุปก็คือ เอ็ม Lucky ที่ดีก็คือต้องมีเส้นชีวิตที่ยาวเส้นสมองที่ยาวเส้นจิตใจที่ไม่ขาดนะครับแล้วก็มีเส้นวาสนาที่ไม่ขาดตอนด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเส้นวาสนา เอ็ม Lucky ที่เกิดขึ้นเหมือนยาวก็จริงแต่มีขาดเป็นท่อนๆเป็นขาดขาดเป็นปะๆแบบนี้เป็นการสนับสนุนที่เป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นนะครับก็กลายเป็นว่าอาจจะไม่มีคุณภาพด้วยแล้วก็ดู เส้นลายมือหลายๆอย่างนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับฉะนั้นการที่จะศึกษาจริงๆนะครับอย่ามองแค่จุดเดียวนะไม่ใช่จะมีดวงเครื่องหมายว่ามือนี้มีเครื่องหมายแบบนี้อย่างเดียวแล้วจะรวยนะครับฉะนั้นเราต้องพิจารณาหลายๆอย่างฉะนั้นการดูนะครับก็ควรหยิบมือคนมาดูอย่างน้อยๆนะครับใช้อย่างน้อยเลยนะนะครับอย่างอย่าต่ำกว่าสองร้อยคน อย่าต่ำกว่าสองร้อยคนนะครับสองร้อยคนนี่ถึงพิจารณาถึงจะสรุปได้ถ้าเกิดเราไปดูแค่ห้าคนสิบคนแล้วบอกว่าลายมือแบบนี้นะครับ ไม่ได้นะถือว่าบางที อยู่ในกลุ่มของมือคนที่เขาขายเก็บของเก่าขายก็ได้นะครับตรงนี้ฉะนั้นเส้นที่เกิดเครื่องหมายโชคดีหรือเอ็มลัคกี้กลายเป็นว่านะครับไปบางทำบางทำนะนะครับถ้าเกิดเราพิมพ์มือจริงๆมันจะเห็นเส้นตัด พูดง่ายๆคือจะเห็นเส้นอุปสรรคเขาฉะนั้นถ้าเปิดไปแบมือโล่งๆเนี่ยเราจะเห็นเฉพาะเส้นหลักๆนะครับมันก็จะไม่ค่อยได้ถ้าเกิดไปอยู่ในกลุ่มของคนที่ ไม่ค่อย จะได้รายได้มากเท่าไหร่ก็กลายเป็นว่าเขาไปอยู่ที่ไหนก็ตามเขาได้ความสุขก็มีนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะนะครับอาจจะพอใจอยู่ในความลักษณะที่เขาเป็นนะครับแบบนี้ก็มีความสุขก็ได้ เขาไม่มีหนี้มีสินแต่รายได้เขาน้อยอย่างนี้เขาก็จะมีความสุขฉะนั้นพิจารณาอยู่ประมาณนี้ก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการเครื่องหมายที่ให้ เอ็ม Lucky ที่ไม่ดีสรุปก็คือ เอ็ม Lucky ที่ไม่ดีก็คือต้องมีเส้นที่ใจร้อนตัดสินใจเร็วแล้วก็เส้นจิตใจขาดแล้วก็เส้นวาสนาที่ปะปะขาดไม่เต็มที่แล้วที่สำคัญมีเส้นอุปสรรคตัดขวางเป็นระยะนั่นคือเป็น เอ็ม Lucky ที่ไม่ค่อยคุณภาพนั่นเองนะครับโอเคนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะ